หวัดดีเจ้า ป้าดาวจะพามาผัด ดอกกะหล่ำเนาะ ดอกกะหล่ำ กับถั่วน้อยเจ้า ถั่วลันเตาเอาป่นกันเนาะ มีเนื้อหมูนิดหนึ่ง ประมาณนั้น บ่ถึงขีดได้เจ้า ประมาณแปดสิบกรัมนะเนื้อหมู แล้วก็มะเขือเทศเจ้า ไปเจ้าเอาไปผัดกันเนาะ ผัดดอกกะหล่ำเจ้า ถั่วน้อย ถั่วลันเตากับดอกกะหล่ำปนกันเนาะ เจ้า ถั่วลันเตากับถั่วน้อยปนกัน <laughs> ถั่วลันเตากับถั่วน้อยกับอันเดียวกันนะเจ้า <laughs> โอฮิตโอไวนะยายดาวเนาะ มีดอกกะหล่ำด้วยนะ ดอกกะหล่ำ ดอกกะหล่ำ หลงหลงลืมลืมนะ อายุเยอะ โรคหลงหลงลืมลืมจะเข้ามาเฮ้ย เออ เอายาอันอย่างมากินเนาะ ใส่เลยเจ้า พอดีไป ร้าน เพิ่นขายผักขายหยังไปเจอใส่ถั่วลันเตาอีกกันเนี่ย โอ้มันมีประมาณเจ็ดแปดแพ็คเจ้าเนี่ยป้าดาวเอามาหมดเลย แล้วก็ซื้ออัน มันอย่างก็ ดอกกระหล่ำนี่มาโรยก็เอามาผัดป่นกันเนาะ ถั่วลันเตานี่นะถ้ามันมีเม็ดแก่ๆหน่อยอร่อยนะเจ้า มันมันดีเนาะ ป้าดาวแอบเอาพริกก็ใส่เนี่ย ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาวเนาะ ซีอิ๊วขาวซอสหอย ซอสหอยแล้วก็ใส่ซีอิ๊วขาวเจ้า ผงปรุงรสนิดหนึ่งเนาะ ผงปรุงรสนิดนึง ป้าดาวขอเติมน้ำเจ้า ไปใส่น้ำมาได้เนาะ ผัดผักต้องใส่น้ำเจ้า ผักจะได้สด แล้วก็กินกับข้าวสวยอะเจ้า มันต้องมีน้ำรองแรงอยู่แล้วล่ะ แทนป้าดาวเพิ่นสอบเอาหลากเข้าเนาะ ผัดดอกกะหล่ำดอกกะหล่ำ เอาป่นกับถั่วหน่อยเนาะ ถ้าไผ่มีผู้สูงอายุเจ้าพัดลมๆหน่อย ดอกที่มันจะบะแข็งอีเนี่ยดอกกะหล่ำนี่นะแล้วก็ซอยย่อยๆคนเฒ่าคนแก่ก็จะกินได้อีกอะ มะเขือเทศใส่ทีหลังเจ้า รอให้ผักมันล่มก่อนเนาะ ใส่มะเขือเทศทีหลัง รอให้มันผักมันสุกก่อนค่ะ ทำกันดูเจ้าง่ายๆเจ้า ผักบ้านเฮาก็มีเนาะ ถูกตัวเจ้า เวลาผัดผักควรใส่น้ำนิดนึงมันนึมันนิดนะเจ้า เกิงก๊อกไปป้าดาวนะพ่อพัด ผัดผักเยอะเนาะ ผักจะได้สด <coughs> ผัดเสร็จเรียบร้อยแล้วเจ้า ผัดดอกกะหล่ำกับถั่วลันเตาป่นกัน ผัดแบบบ้านๆ ป้าดาวขอจบคลิปแค่นี้กันนะเจ้า ปะกันคลิปใหม่คลิปหน้าเนาะ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ป้าดาวได้เนอจำได้พลาดคลิปใหม่ๆเนาะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ